สบายดี วันนี้เป็นวันที่ 26 มิถุนา ปี 2021 เนาะ วันนี้เป็นวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ตอนนี้ข้าพเจ้า เนาะ ข้าพเจ้าก็เดินทางมาที่หนองคาย กำลังมุ่งหน้าเข้าไปหาจังหวัดหนองคาย อีก 10 กิโลเมตรก็ฮอดใจกลางเมืองหนองคาย อีก 33 กิโลเมตรก็จะไปถึงนครหลวงเวียงจันทน์ มื้อนี้ข้าพเจ้าสิถือโอกาสพาบรรดาท่านเนาะ ชาวลาว ก็คือชาวลาวอยู่ สปป.ลาว ชาวลาวอยู่ต่างประเทศ ก็คือชาวไทยอยู่ต่างจังหวัด ก็คือชาวไทยอยู่ต่างประเทศ พร้อมด้วยชาวโลกได้เห็นนำกันเกี่ยวกับจังหวัดหนองคายเนาะ เพิ่นได้มีการอัปเกรด ก็ถือว่าปรับปรุงก่อสร้างตื่ม เสริมเติมเนาะ เสริมขยายตื่ม เกี่ยวกับถนนเลี่ยงเมือง จังหวัดหนองคายเนาะ ถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดหนองคาย เพื่อความสะดวกในการสัญจรไปมาเนาะ เพราะว่าเส้นทางดังกล่าวนี่ เลี่ยงเมืองตัวนี้นี่ ถือว่าเป็นเส้นทางที่ว่ายุทธศาสตร์สมควรเนาะ ซึ่งแม่นเลี่ยงเมืองออกจากเนาะ ออกจากอันสะพานมิตรภาพลาวไทยเนาะ แล้วก็มุ่งหน้าไปหาเนาะ เส้นทางเลี่ยงเมืองเพื่อเข้าไปตัวเมืองอุดร เพื่อเข้าไปตามเส้นทางหมายเลข 2 ก็คือเส้นทางมิตรภาพเนาะ แล้วก็ไปอุดรเนาะ ใส่เฉพาะที่ว่า รถ ขนส่งเทรลเลอร์หรือว่ากาย10ล้อขึ้นเมือ เพิ่นให้ไปทางเลี่ยงเมือง เนาะ แล้วก็เป็นยุทธศาสตร์อันหนึ่งจาก เลี่ยงเมืองหนองคาย จะไป จังหวัด บึงกาฬเนาะ จะไปจังหวัดบึงกาฬ นี่แหละที่ค่อยว่า มาให้เบิ่งนี่นะนี่ คันไปเลี้ยวซ้ายไปนี่แล้วแม่นว่า อันไปเวียงจันทน์เนี่ยคนเขียนไว้เห็นบ่ เขียนไว้ว่าไปนครหลวงเวียงจันทน์ เห็นบ่เขียนไว้นครหลวงเวียงจันทน์ เนาะ นี่เที่ยวให้เบิ่ง เนาะ นี้เลี้ยวซ้ายไปนี่ นครหลวงจันทน์ตอนนี้เพิ่นปรับปรุง เส้นทางใหม่ยกระดับ เนาะให้มัน ยกระดับหมายถึง จะบ่ให้มาผ่านไฟแดง เนาะ จะบ่ให้ผ่านไฟแดง เห็นบ่เส้นทางกำลังสร้างเนาะเลี้ยวซ้ายไปนี่ เห็นคนก่อสร้างเห็นรถยกรถหยังเห็นบ่ ตัวนี้ล่ะแม่นว่า สิเลี้ยวซ้ายไป หาสะพานมิตรภาพลาวไทย เนาะ คันปกติแม่นเฮาไปหาไฟแดงฮะสี่แยกไฟแดงนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป เลี้ยวซ้ายไปแล้วมันจะไปข้ามทางรถไฟอีกใช่จึงว่าเมื่อมีทางรถไฟมันก็ได้ไปจอด ทางรถไฟอีกฉะนั้นเพิ่นจึงค่อยว่าเฮ็ดทางยกระดับนี่เพื่อ เลี้ยวซ้ายไปแล้ว ยก ระดับข้าม ทางรถไฟเห็นอีก ก็แสดงว่าจะบ่ได้จอดไฟแดง อันนั้นรถไฟบาดนี่เนาะ จะบ่ได้จอดไฟแดงรถไฟหรือว่ายกระดับข้ามทางรถไฟหมด เนาะ คันเฮาสิไปขัวบัดนี้ ไปขัวนี่เพิ่นกำลังตัดเส้นทางใหม่เพื่อไป มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดบึงกาฬเนาะเป็นเส้นทางเลี่ยงเมือง หนองคายอันใหม่อันนึงเพิ่นกำลังตัดทางใหม่ ไป บึงกาฬ เนาะ แจ้งข้อมูลเนาะ นี่ นี่ ถือว่า ดิไปซื้อเป็นเดี๋ยวนี้ มันเป็นสามแยกเนาะ ต่อไปมันจะเป็นสี่แยกบาทนี่นะ นี่นะ มันจะเป็นสี่แยก อันนี้เลี้ยวซ้ายไป สะพานมิตรภาพ ลาวไทยเนาะ ถ้าไปเบื้องซ้าย คันว่าไปเบื้องขวา แล้วมันจะไป บึงการเส้นทางตัดใหม่เนาะ ทางตัดใหม่ หันไปซื้อแล้วเป็นเข้าไปในตัวเมืองหนองคาย ฉะนั้นจึงค่อยว่ารถเทรลเลอร์หรือว่ารถ10เกิน10ล้อขึ้นเมืองนี่เพิ่นบ่ให้เข้าไปในเมือง ใจกลางเมืองเพิ่นจึงค่อยว่าให้ไปทางเลี่ยงเมืองต้องเลี้ยวซ้าย คันที่ไปบึงกาฬก็ต้องเลี้ยวขวา เพราะฉะนั้นเพิ่นจึงจะเฮ็ดเส้นทางยกระดับเบิดแหละ เนาะ ส่วนรถเก๋งรถกระบะนี่ถือว่าเฮาอยากไปซ้ายก็ได้เฮาอยากไปซื้อเข้าไปในเมืองก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็บ่ว่า รถอันนั้นน่ะหลุด10ล้อลงมานี่ถือว่าไปได้ คันเกิน10ล้อขึ้นไปแม่นว่าเพิ่นบ่ให้ เข้าไปเนาะหนทางมันสิเปเพแล้วเป็นกีดขวางการสัญจรต่างๆเนาะยศ ของตัวเมืองเพราะว่าในตัวเมืองหั่นมันก็มีการสัญจร อันแออัดอยู่แล้วเนาะหนทางที่เป็นส่วนทางเส้นใหม่ใหญ่ก็ตาม แต่ว่ามันก็แออัดเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเจริญขึ้นมาแล้ว เนาะ มันก็แออัดแล้วสิเป็น6เลน7เลน8เลนมันก็บ่พอกันแล้วเนาะเพราะเนื่องจากว่า มันก็ขยายตัว ไว เป็นต้นแม่นเวลานักเรียนเด็กน้อยเข้าโรงเรียนจังซี่นี่โอ้แฮ่งลำบาก ยังดีแต่ช่วงสถานการณ์โควิด-19 นี่โรงเรียนเพิ่นยังบ่ทันได้เปิด จึงค่อยว่า บ่ รถก็บ่ติดปานใดแต่ว่าตามระเบียบหลักการเพิ่นก็แม่นว่า เข้าไปในเมืองบ่ได้หั้นล่ะรถ อันหลายกว่า10ล้อขึ้นเมือ เนาะคันรถ ต่ำกว่า10ล้อนี่ถือว่าเข้าได้เห็นบ่เห็นรถ10ล้อคันนี้บ่ อันนี้รถก่อสร้างเนาะมันก็สิ เข้า นี่ ต่อไปเพิ่นก็สิมีป้ายใส่ว่าไปเลี้ยวขวาไปบึงกาฬ พอหนทาง ก็สิแล้วพร้อมกันแหละประมาณอีก ข้าพเจ้าคิดว่าคันเพิ่นเร่งนี่แต่เป็นว่า ปีหน้าต้นปีหน้าแหละต้นปี2022เนาะท้ายปี2022สิสำเร็จ เนาะก็คือ ท้ายปี2565สิต้องสำเร็จแน่นอน ถ้าเพิ่นเร่งถ้าเพิ่นบ่เร่ง มันมีการขัดข้องเรื่องสถานการณ์โควิด-19 เนาะมันอาจจะซักซ้าไปตื้มก็อันนั้นก็ ปฏิเสธบ่ได้เนาะตอนพอในระยะนี้เวียกงานต่างๆการก่อสร้างต่างๆ ก็เป็นว่าถึงสิแม่นเร่งมันก็ ลำบากเพราะว่าย้อนว่าวัตถุอุปกรณ์การขนส่ง แม่นว่ายังบ่ได้ เรียนไหลแล้วก็แรงงาน สำคัญเป็นแรงงานคนนี่แม่นว่า บ่ค่อยมีเนาะมันมีแต่คนแรงงานคนภายในประเทศแรงงานคนต่างประเทศนี่ที่ว่าเข้ามาบ่ได้เนาะ นี่แหละจึงก็ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง จะเห็นบ่ เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าเลี้ยวมาคันว่าออกจากอันขวา มิตรภาพแล้วมาตามเลี่ยงเมืองก็เลี้ยวขวามานี่ มาเส้นทางอันนี้เส้นทางปัจจุบันอยู่นี่ มันเส้นทางอันนั้นมิตรภาพอันนี้ เลี้ยวขวามาไปซื้อกันเป็นอุดร คันไปทางข้าพเจ้านี่สิไปหนองคายเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่รถอันเทรลเลอร์ต่างๆมันก็ต้องเลี้ยวซ้ายหมด เทรลเลอร์ต่างๆเลี้ยวซ้ายหมดถือว่าไปบ่ได้แหละ เนาะ เอาอันนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งในมื้อนี้แม่นวันที่26เดือนมิถุนาปี2021และเทื่อหน้าข้าพเจ้าก็สิได้มา Review ให้เบิ่งใหม่เนาะ ว่าเพิ่นสิความคืบหน้าเพิ่นไปฮอดไสแล้วเนาะ ก็สิค่อยๆให้เบิ่งไปจังซี่แหละ เนาะ เอาอันนี้ก็สิ ให้เบิ่งไปแบบนี้แหละ ขาจับเขาเจ้ามันก็มันโยมหลายมันก็หัก บ่กุ้มดน หัก เอาได้เสือกซื้อใหม่ เห็นบ่ เขาเจ้าเลี้ยวซ้ายหมด เขาเจ้าสิไปซื่อนี่นะ ซื่อนี่เนาะ ซื่อเป็นไปนะ ใจกลางเมืองหนองคาย คันไปซ้ายแล้วไปสะพานมิตรภาพลาวไทย ไปขวาเป็นไปจังหวัดบึงกาฬเนาะ เส้นทางตัดใหม่ เป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองตัดใหม่เนาะ เอา สิได้หยุดที่เท่านี้เนาะ ขอให้บรรดาท่านผู้ชมจงสุขภาพแข็งแรง โชคดีทุกประการเด้อ